ฟังด่วนเหลือเชื่ออินโดยังแค้นไทยไม่หายด่ากรรมการไม่เลิกแถมทัวร์ลงผิดคนคาดคืนนี้โดนอิรักแน่ชิงแชมป์เอเชียขณะที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยดึงเอราวัณบุกสะเทือนจีนดีไหมเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ช่วงแรกนะครับไปพูดถึงการแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียนัดชิงที่สามกันหน่อยนะครับทีมชาติอินโดนีเซียทีมจากอาเซียนเนี่ยจะโคจรพบกับอิรักจะแข่งขันในค่ำคืนวันนี้นะครับติดตามกันได้ผ่านทาง ทรูวิชั่น นะครับคุณผู้ชมแต่อย่างที่ทราบตอนนี้อินโดนีเซียเขากำลังมีปัญหากับทางฝั่งฟุตบอลไทยของเรานะครับเขายังคงโกรธแค้นเปาโค้ชศิวกรภูอดมที่รับหน้าที่เป็นผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ในเกมที่อินโดแพ้อุซเบย์ในรอบรองไม่หายนะครับจนถึงทุกวันนี้เขายังพูดตามตรงว่าแค้นฝังใจจริงๆยังด่าเปาโค้ชไม่เลิกครับคุณผู้ชมแสดงเห็นว่าอินโดนีเซียเขาไม่ยอมรับความพ่ายแพ้และเขาไม่ได้มองว่าตัวเองผิดเลยทั้งที่ตามกฎกติกาเนี่ยอินโดลูกที่ยิงไม่ได้กับลูกที่โดนใบแดงเขาก็ทำผิดกติกาทั้งนั้นผมก็ไม่เข้าใจพวกเขาจริงๆนะครับและสิ่งที่มันหนักไปกว่านั้นครับคุณผู้ชมเขาไปทัวร์ลงผิดคนด้วยล่าสุดเนี่ยนักแสดงของทางฝั่งวงการบันเทิงไทยเราเนี่ยชื่อคุณกายศิวกรนะครับเป็นดาราหนุ่มจากค่าย จี เอ็ม เอ็ม โดนทัวร์อินโดลงเพราะชื่อเขาเนี่ยชื่อศิวกรเหมือนเปาโค้ดคือพูดง่ายๆว่าอินโดเขาไม่สนใจอะไรอะไปทัวร์ลงผิดคนนะคุณผู้ชมไปด่าน้องกายศิวกรยับมีแบบด่าหนักมากจนน้องกายศิวกรต้องโพสต์ชี้แจงว่าเขาเนี่ยไม่ใช่เปาโค้ดก็มีแฟนบอลอินโดส่วนหนึ่งก็พยายามมาห้ามปรามเพื่อนร่วมชาติว่าอย่าไปด่าผิดคนและอย่าทำให้อินโดนีเซียอับอายไปมากกว่านี้เพราะตอนนี้อินโดน่าอายมากคุณผู้ชมจริงๆนอกจากแค้นผู้ตัดสินไม่พอยังไปทัวร์ลงผิดคนนะครับเห็นไหมนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมทางฝั่งของโค้ชอย่างชินแตยังเฮดโค้ชอินโดนีเซียทั้งที่เขาเนี่ยจะมีโปรแกรมเจอกับทีมชาติอิรักในค่ำคืนวันนี้แต่ชินแตยังเนี่ยแทบจะไม่ได้พูดถึงนัดเจออิรักแต่เขายังพูดถึงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน มากๆเลยคุณผู้ชม ชินแตยังบอกว่า ยอมรับเลยเขายังติดใจการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินตั้งแต่เกมแรกจนมาถึงรอบรองและเจออุซเบย์ทำไมมาตรฐานระดับเอเชียมันช่างแย่เหลือเกิน ชินแตยังบอกว่าในเกมรอบรองเนี่ยเขายังคิดมากนักเตะเล่นได้ดีแต่ก็มีหลายสถานการณ์โดยเฉพาะการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินผลการแข่งขันอาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่มันเป็นเรื่องยากที่ทำให้ตัวเขาและเตะอินโดยังไม่ลืม ก็บอกว่าในอนาคตหาก เอ เอฟ ซี ต้องการพัฒนาฟุตบอล และต้องมีความเคารพ ที่พวกเขามอบให้กับทุกทีมและผู้เล่นผู้เล่นอย่างเท่าเทียมกัน เอ เอฟ ซี จะต้องเป็นกลางกับทุกทีมเคารพซึ่งกันและกัน เขายังดูแลรีเพย์รีเพย์เกมรอบรองชนะเลิศที่เจอกับอุซเบย์หลายครั้ง และจากประสบการณ์กับเขาในฐานะเป็นโค้ชเขาอยากขอให้ เอ เอฟ ซี ให้ความเคารพทุกทีมในเอเชียเพื่อที่ทีมแข่งขันกันจะได้เคารพซึ่งกันและกันด้วยเช่นกัน เกี่ยวกับอิรักซึ่งเป็นนัดชิงอันดับสามเขาจะพยายามทำอย่างเต็มที่แน่นอนหวังว่า เอ เอฟ ซี จะทำให้ผู้ตัดสินดีขึ้นเพื่อให้นัดนี้ดำเนินไปด้วยดี อ่าเรียกได้ว่าออกลง ด่าผู้ตัดสินก่อนเลยสำหรับชินแตยังนะครับก็เดี๋ยวรอดูแต่จริงๆถ้าคุณไปดูอ่ะ ผมว่าอันนัดเจออุซเบย์เนี่ยไอ้สองจังหวะมันก็ เป็นไปตามกฎหรือเปล่าผมว่าเปาโค้ชเขาทำหน้าที่ได้ดีนะครับ แต่อินโดเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับในนัดชิงอันดับสามที่มีโควต้าไปโอลิมปิกเป็นเดิมพัน ที่จะเจอกับอิรักเนี่ยคุณผู้ชมเหมือนว่าสมาธิของอินโดนีเซียเนี่ยมันยังไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวมันยังตั้งคำถามเกี่ยวกับผู้ตัดสินเพราะฉะนั้นในเกมนัดนี้เนี่ยมีสิทธิ์โดนอิรักค่อนข้างสูงนะครับคุณผู้ชมเพราะอินโดอ่ะเขาไปโฟกัสเรื่องนอกสนามซะเยอะไปทัวร์ลงเปาโค้ชด่าผู้ตัดสิน แต่เรื่องของสมาธิกับเกมเจออิรักเนี่ย ยังไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่อินโดนีเซียเนี่ยจะไม่ได้เพไปไปโอลิมปิกแบบอัตโนมัติอาจจะต้องไปเพย์ออฟกับกีนีจากแอฟริกานะครับคุณผู้ชมแต่เขามาได้ไกลขนาดนี้ก็ไกลแล้วแต่น่าเสียดายที่จริงๆอินโดสามารถโฟกัสในสนามอย่าไปพึ่งทัวร์ลงโฟกัสทำเต็มที่เขายังมีลุ้นไปโอลิมปิกนะครับเสียดายอย่างเดียวไปแบบเนี้ยอินโดมีสิทธิ์โดนอิรักอิรัก ขนมกรุบบอกเลยอิรักแบบ มองอินโดโหคุณไม่มีสมาธิในสนามแบบเนี้ยคุณเสร็จแน่นอนอ่ะ ก็เดี๋ยวรอดูกันคืนนี้นะครับสี่ทุ่มครึ่งดูว่าอินโดนีเซียจะ ได้ไปโอลิมปิกแบบอัตโนมัติหรือต้องไปเพย์ออฟนะครับและดูว่าอินโดนีเซียเขาจะสร้างวีรกรรมอะไรอีกหรือเปล่าเกมนี้เปาโค้ชนั่ง วี เอ อาร์ เหมือนเดิมด้วยซึ่งเปาโค้ชเขาก็จะจับผิดแน่นอนเพราะเขาต้องทำตาม หน้าที่ของเขาถ้าอินโดหัวร้อนเล่นแรงทำฟาวล์แบบง่ายๆเสียจุดโทษเขาก็จะโดนเหมือนเดิมเขาต้องระงับสติอารมณ์ระงับสมาธิมากอ่ะคุณผู้ชม ลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยคิดว่าวันนี้อินโดนีเซียกับอิรักใครจะเป็นผู้ชนะลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของ ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียที่มาฝากกันนะครับจากนั้นขยับไปพูดถึงทีมชาติไทยกันหน่อยเหลือเวลาอีกประมาณ หนึ่งเดือนนะครับเราจะมีโปรแกรมลงเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียสองนัดที่เหลือนะครับด้วยการไปเยือนทีมชาติจีนจากนั้นจะกลับมาเล่นในบ้านเจอกับสิงคโปร์โอกาสที่เราจะผ่านเข้าสู่รอบสิบแปดทีมสุดท้ายคัดบอลโลกโซนเอเชียยังมีอยู่ถ้าเกิดเราสามารถไปล้มจีนถึงบ้านจีนได้ซึ่งเราก็ต้องทำให้ได้นะครับถ้าเกิดเราจะหวังกระแสฟุตบอลไทยสานต่อต่อเนื่องรวมไปถึงลุ้นไปบอลโลก แต่ก็ไม่ง่ายเพราะจีนเขาก็โอนสัญชาตินักเตะมาเยอะมากในตอนนี้ทั้งบราซิลโปรตุเกสตัวยุโรปอังกฤษ มาไว้เจอไทยโดยเฉพาะ ส่วน นัดเจอที่ไทยต้องไปเยือนจีนเนี่ย เราก็มาพูดคุยกันหน่อยคิดว่าคุณผู้ชมอิชิอิจะเลือกนักเตะ เซตไหนไปบ้าง อ่ะผมว่าเซตหลักๆอ่ะไปแน่เจ้าเช็คสุปโชคนิโคลัสมิเคลสัน แต่มันก็มีข่าวดีนะเว้ยในตอนนี้สำหรับทีมชาติไทยพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาพร้อมกับมาเล่นทีมชาติไทยและหลังจากสภาพร่างกายกับ บี จี ได้ลงต่อเนื่อง บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยก็ได้รับโอกาสลงเล่นกับอุระวะอย่างต่อเนื่องและ ผมเชื่อว่าหลังจากนี้บุ๊กจะมีโอกาสได้ลงสนามเท่ากับว่ามีเกมแล้ว แต่อาจจะไม่เยอะแต่ผมว่าบุ๊กในตอนนี้ก็ดีพอที่จะมาเป็นตัวเลือกให้กับทีมชาติไทยนัดเจอจีนได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม อีกหนึ่งคนที่ผมเชิญผู้คุณผู้ไอเชิญแฟนบอลมาพูดคุยกันหน่อย คิดว่าน้องเขาเหมาะสมที่จะติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปเยือนจีนเลยหรือยังคือเอราวัณกานิเย่นะครับดาวเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสจากโอลิมปิกลียงเอราวัณเนี่ยโชว์เห็นว่าทักษะความสามารถเฉพาะตัวเขาดีมากในการมาช่วยทีมชาติไทยอยู่ยี่สิบสาม ซึ่งทักษะการเอาตัวรอดดีแล้วแต่เอราวัณเนี่ย ผมมองว่าถ้าเกิดไปอยู่ในทีมที่ระบบดีๆเขาจะโชว์ความสามารถได้มากขึ้นกว่านี้ ความสามารถแบบเอราวัณณตอนนี้คุณผู้ชมคิดว่าเขาจะเป็นทีเด็ดในการช่วยทีมชาติไทยเจอจีนกับสิงคโปร์ได้หรือไม่น่าติดตามนะส่วนตัวผมมองว่า เฮ้ยถ้าเรียกเอราวัณมาเป็นทีเด็ดก็ได้อยู่นะเพราะตำแหน่งปีกขวาเราอะตัวเลือกก็ไม่เยอะเว้ยถ้าไปสังเกตจริงๆคุณผู้ชม ปีกขวานอกจากเจริญศักดิ์ที่เป็นกำลังหลักแล้วเนี่ย สุพนัทเหมือนตากับลูเวนช่วงนี้เนี่ยโอกาสลงก็ไม่เยอะความมั่นใจจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ถ้าเกิดมีเอราวัณเข้ามาช่วยด้วยหนึ่งคนเนี่ยมันทำให้ปีกขวาของเราน่าจะแข็งแกร่งมากขึ้นไหมแล้วถ้าเกิดเกมตื้อๆส่งเอราวัณมาลาก น่าสนใจไหมคุณผู้ชมคิดว่าเอราวัณดีพอจะติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการไปเจอจีนกับสิงคโปร์หรือเปล่าส่วนตัวผมมองว่าเป็นช้อยที่น่าสนใจถ้าเรียกน้องมาผมว่าเขาน่าจะสร้างประโยชน์ให้กับเกมรุกทีมชาติไทยถ้าเกิดเจาะไม่ได้อย่างน้อยมี individual ความสามารถเฉพาะตัวแล้วมาเล่นกับพี่เจชนาทิพย์เช็คสุประโชคพี่มุ้ยธีรศิลป์เซนน่าจะทันกันน่าจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมชาติไทยได้พอสมควรนะในมุมมองของผมแล้วเพื่อนๆล่ะลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันหน่อยเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับอ่ะนี่ย้ำว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะลองคอมเมนต์เข้ามากันได้คิดว่าเหมาะหรือเปล่าก็คอมเมนต์เข้ามากันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ